สวัสดีครับผมเบอร์น้าอ้อมปะครับ
ครับผม
น้าอ้อมพอดีที่จองคันไว้ครับพอดีวันพรุ่งนี้เหรอครับ
ครับ
ใช่ที่จองไว้ที่ผมจองไว้ น้าสุรัตน์นะครับเลข 93โต๊ะครับพอดีพรุ่งนี้ติดธุระครับน่าจะไปไม่ได้แล้วครับ
ครับ โอ้โหแล้วน้ามาบอกวันเสาร์เนี่ยนะ
อืม ใช่พอดีนะยังไงดีเอ่ย
โอ้ย
เพราะแล้วเรามีคนสำรองไปหรอนะ
ไม่มีเลยครับมันขาด
พอดีเขาเพิ่งมาแจ้งด้วย
โอ้ตายเลย
เพราะตอนแรกกะว่าจะไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนหน้านู้นแล้วที่น้าจองแล้วก็เลื่อนมาอาทิตย์นี้แต่พอทีนี้ก็ตอนแรกจองไปก่อนคันหนึ่งแล้วไม่รู้ว่า
ไม่แล้วคนที่ไปไม่ได้คือทั้งสามคันเลยครับ
คนสองสองจะไปหรือเปล่า สองคันนะครับ
อ๋อสองคันที่จองมาเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อยังนึก ว่าสามคันเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่สองคันน่ะเดี๋ยวผมพอเดี๋ยวลองโทรกลับไปหาคนที่เขาโทรมาหาผมก่อนได้
ได้ยังไงโทรบอกแจ้งผมด้วยนะครับ
เออ เออได้ครับได้ไม่แต่คันนึงอ่ะ ยืนยันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถามให้ครับสักครู่นะครับ
เอา อย่างนี้
ฮัลโหลครับ
ครับผม
น่าจะทั้งเซตเลยนะสามคนเลยครับ
โอ้โห
ใช่
โอ้ยเหนื่อย
ยังไงดีเอ่ยต้องขอโทษจริงนะมัน
ไม่คือถ้าเป็นเมื่อวานหรืออะไรเงี้ยคือตอนนี้มันหาคนยากไงเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อะไรครับเขาก็ไปจองที่อื่นกันหมดแล้วไม่ผมถามหน่อยแล้วทำไมถึงเพิ่งจะตัดสินใจยกเลิกวันเนี้ยครับ
รัก พอดีพรุ่งนี้เขาไปไหว้ไปชิงแข่งกันนะครับสองคนแล้วก็พอดีผม
เชงเม้ง
ใช่เขาไปต่างจังหวัดไหว้บรรพบุรุษที่ส
ตรุษจีนเนี่ยนะ
ระบุรี ใช่ครับ
อ้าวแล้วเขาไม่รู้ล่วงหน้าเลยครับ
ก็ตอนแรกนัดกันว่าเออเดี๋ยวบ่อนี้น่าสนใจนะเช้าสดเอ้ยเช้าปลอมบ่ายสดเออ work ก็เมื่อวานก็โทรคุยกันก็โทรไปจองนะก่อนเมื่อวานสองคัน ไปไปมาๆวันนี้โทรมาบอกตอนเช้า ประมาณตอนเที่ยงก็เลยเอาไงดีวะเลย เดี๋ยวหายไปก็ไม่เอาดีกว่าโทรมาบอกก่อนดีกว่า อืม
โอ้ ได้ได้ได้โอเคผมจะได้รีบหาคน
ครับขอโทษด้วยนะครับ